มาที่ซองแรก โบะเครื่องราง หุยฮันแน่ อ้ายซื้อคุณฟุบ ปึ๊บ โอ้ โอเค ซาเชียนเนีย เคซิเลีย วันพัจิ โมเมน เฮ้ย อาจจะใช่ อุ๊อุ๊เมกาโอเค ไปไหน ปึ้ม เมกาสมิฮาเดอร์ วารุวิล ฮิโตะคาเงะ พามอด เอฟพาม ปึ๊บ อ่า ไม่มี เทรนเนอร์ เอลฟุน อิโนมู โทเกะเดมารุ มิมิโร โอ้โอ้ เอ อาร์ ใช่ไหม เอ อาร์ โอเคธาตุอะไร ฟึบ ผู้คุริน อืม ฟึบ หุบเขาตาลาย ฟึบ ยามิคาราสึ มูมา พูริน ฟึบ เฮ้ยอันแน่ เมกาชัวร์ เมกาธาตุพลังจิต โอ้ เมกาเดียนซี่ คิบาเนีย อาโนคุสะ จิกุซากุมะ อึ๊บ เฮ้ย อันแน่ ลุงเหรอ อืม อึ๊บอ๋อระดับอาร์ใจหมด เจโนเซก เอ้ย หาพอดี โอเค คือตัวที่หาในซองคือหาไอติม กับเจโนเซก โอเค อย่างน้อยได้เจโนเซกมา เอาไว้เสริมธาตุพืช อืม มัตสึกุมะ ดารุมะกะ คิบาเนีย มา ดูกัน อืม เมกา เมกาลิซาดอน X ครับ อืม ถ้าเป็นสีทองนะก็โอเค เออก็ผลประกอบการซื้อมาทั้งหมด สี่แพ็ค ประมาณ สามร้อยเก้าสิบแปด บาท ตีไป สี่ร้อย แล้วกัน โอเค โดยผลประกอบการทั้งหมด ตัวที่เล่นได้มีครับ สองตัว เมกาลิซาดอน X กับเมกาสเมฮาเดอร์ เล่นได้